กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ กับผม เฉลาพวงมาลัยสมาชิกรัฐสภาฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขอส่งความเห็นมาตรา 11 ดังนี้ครับท่านประธาน ถามมาตรา 11 การจัดการเรียนรู้ตามคุณวุฒิระดับเป้าหมายเพื่อการศึกษาสถานศึกษาหรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารหรือ อยู่ต่างประเทศ ในหน่วยงานการจัดการศึกษาตลอดจนถึงส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้การศึกษา สูงกว่า ระดับ ขั้นการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ท่านประธานครับ ผมถามว่าการจัดการเรียนการสอน ของกรมส่งเสริม จะจัดถึง สูงกว่าพื้นฐาน ผมคิดว่าขบวนการจัดการเรียนการสอนนั้นส่วนนี้ผมคิดว่า ผมสนับสนุนครับ ผมอยากให้ กรมส่งเสริมสูงกว่าถึงระดับปริญญาตรีแต่ขณะนี้ท่านประธาน ระบบการจัดการศึกษาของกรมส่งเสริมนั้น ผมคิดว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ในฐานะผม เคยเป็นครูสอนกศน.การศึกษานอกระบบและผมตามมาตลอดในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นส่วนผมตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าจะจัดการศึกษาที่สูงขึ้นน่ะขบวนจัดการศึกษานะต้องครบถ้วนผมถามว่ากรมส่งเสริมไม่สมควรที่เป็นกรมหรอครับท่านประธาน น่าจะต้องเป็นทบวงมากกว่าเพราะว่าอะไรครับการศึกษานอกระบบ ส่งเสริมน่ะ เรียนได้ทั้งออนไลน์ เรียนทั้งออนไซต์เพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ห่างไกลในส่วนนี้ การจัดการศึกษา รวมถึงอยู่ต่างประเทศด้วยท่านประธาน ถ้า เรามีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่ครบ พร้อมแล้ว ถามว่า ไม่ใช่ว่าดูถูกมหาลัยในประเทศไทยขณะนี้ที่จัดการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือสูงกว่าปริญญาตรีนี้ มีคุณภาพ แต่กรมส่งเสริมคิด นะครับในกระบวนการนี้จะจัดการศึกษาให้สูงขึ้นเช่นปวช ปวส หรือสูงกว่าปริญญาตรีในส่วนนี้ผมเป็นห่วงจึงตั้งข้อสังเกตไว้ว่า จะจัดได้หรือขอบคุณท่านประธานครับ